สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องหวาซาจ้าหวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะวันนี้จะมาทำผัดเผ็ดไก่จ้ะปรุงเครื่องผัดเผ็ดเองนะคะเพื่อนๆง่ายๆสไตล์วาซาอร่อยด้วยสูตรนี้แม่ให้มาใส่เกลือลงไปหน่อยค่ะมีพริกไทย พอ oh, แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะใส่ไก่มากไก่น้อยนะคะอันนี้ค่ะพริกไทยมีพริกไทยดำาี่ฉันชอบพริกไทยดำจะ้ะเพื่อนๆแล้วก็กะเทียมเพื่อนๆอ,อันนี้เป็นสูตรของเจ้าของเลยค่ะพ่อแม่สอนมาค่ะสูตรนี้จะอร่อยมาก แล้วเราก็จะใส่พริกลงไปครับพริกแห้งสูตรนี้ทั้งเผ็ดทั้งร้อนอร่อยวันนี้จะใส่เผามือหน่อยเพราะว่าลูกชายทานด้วยหัวเขาเผ็ดมากค่ะจากนั้นเราก็จะตำทุกอย่างให้เข้ากันเลยครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูอทียงค้ะว่าเป็นยังไงจ้าขออนุญาตตำก่อนนะคะ ค่ะเพื่อนๆพริกน้ำคริกผัดเผ็ดของเราก็เสร็จแล้วนะคะตำให้ละเอียดแบบนี้นะคะเพื่อนๆเ,เดี๋ยวเราก็จะลงมือทํากันเลยค่ะค่ะ,คะเพื่อนๆก่อนอื่นเราก็จะใส่น้ํหมันลงไปเลยค่ะนิดหน่อยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีหมันไก่ลงไปเจียวด้วยนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่มันไก่ลงไปด้วยค่ะไปเจียวจะเพื่อน,เ,อนเราก็จะใส่มันไก่ลงไปเจียวด้วยนะครับจากนั้นเราก็ใส่พริกแกงผัดเผ็ดลงไปด้วยเลยค่ะลงไปผัดเลยจ้า เราจะผัดให้หอมสะคะหอมมากเมนูสุดยอดนะนี้สุดยอดเมนูเลยค่ะยิ่งเป็นไก่บ้านด้วยนะคะผัดเผ็ดไก่บ้านเนี่ยแซบ่บสุดยอดเลยผัดให้หอมเลยเพื่อนๆ เหลืองหอมเลยค่ะทำกับข้าวทำใจเย็นๆนะคะเพราะว่าทำใจร้อนก็ไม่อร่อยนะคะโอ้ยหอมมากหอมสดๆเราก็จะใส่น้ำปลาไปหน่อย ่าใส่มากนะครับเพื่อนๆเ,เพราะว่าเราก็ใส่เกลือไปมั่งแล้วตอนเราตำเล็กจากจากนั้นเราก็ใส่ไก่ลงไปเลยไก่ยิ่งสับทั้งกระดูกยิงอร่อยเพื่อนๆจากนั้นเราก็จะผัด ใไก่เขาสุกประมาณ20%ก่อนนะคะผัดให้หอมเลยะคะ่ะเมนูนี้ขอบอกทานข้าวหมดหม้อแน่ขยำยาข้าว ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆเอาน้ำใส่พุกแป้งๆไปได้แค่น้ำคนพุกจากนั้นเราก็จะปล่อยเขาเดือดค่ะเพื่อนๆเป็นเมนูมนง่ายๆแต่อร่อยมากค่ะ ก่อนแนะนำเลยจ้ะเดี๋ยวเรามาดูอ้เคลงค่ะเราต้องรอให้เขาเดือดนะคะไม่งั้นจะเหม็นข่าวค่ะเพื่อนๆจากนั้นเราก็มาผนนะดิฉันใส่น้ำเยอะหน่อยเพราะว่ามันเป็นไก่บ้านจ้ะแต่ไม่ต้องกลัวค่ะ ขยำน้ำอร่อยมากน้ำน้อยจัดกับไม่อร่อยเ,ออเราจะเคี่ยวไก่เขาต่อนะคะเพราะว่าเขาเป็นไก่บ้านจากจากนั้นเราก็มาชิ้นก่อนจ้าแซ่บมาก ฉันก็นจะใส่ขนอผงขนอไปหน่อยนะคะเพื่อนเพื่อนหรือเพื่อนๆชอบรสดีผงนัวใส่ไปเลยไม่ต้องกลัวเรารอให้ไก่เขาสุกก่อนค่ะแล้วค่อยทำขั้นตอนต่อไปจ้าเพื่อนเพื่อง่ายๆไม่มีอะไรมากอร่อยมากเมนูของดิฉัน ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเพื่อนๆขอขอบคุณอย่างสูงค่ะค่ะเพื่อนๆหลังจากเราเคี่ยวเข้ามาได้สักพักแล้วนะคะไก่เราก็าสุกดีแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่ใบกะเพราเลยค่ะเพื่อนๆยิ่งใส่ใบกะเพราเยอะยิ่งดีค่ะอร่อย นั้นเราก็ปิดไฟเลยค่ะเพื่อนๆเ,เดี๋ยวมาดูทิ้งจ้าว่าเป็นยังไงค,ะค่ะเพื่อนๆผัดเผ็ดไก่บ้านของเราแซ่บๆก็เสร็จแล้วนะคะเป็นไงบ้างจ้ามาทานด้วยกันจ้าขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้าโอกาสน่าจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ